คือเนิร์ดคิดว่าเราคาดหวังกับผู้ว่ามากขึ้นเรื่อยๆเนาะยิ่งเราทำงานไปเรื่อยเนี่ยกับอีกอันนึงอ่ะเนิร์ดเองเนี่ยเราคาดหวังกับตัวสกมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันซึ่งจากที่ทางอนุเล่ามาทั้งหมดนะคะก็คือมันหดหู่มากคุณคือ ในฐานะที่ดิฉันเป็นสกรุ่นหนึ่งเนาะของพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคประชาชนเนี่ย เออเราเราคิดว่าจริงๆสกทำอะไรได้เยอะมากๆแล้วมีอำนาจเยอะมากๆเนาะอย่างเนี้ยแต่ละอันที่เราตัดตัดกันไปหรือเนื้อหาที่เราเจอกันแต่ละอย่างอะสุดท้ายมันต้องเอาไปใช้จริงกับชีวิตของพี่น้องประชาชนแล้วก็เมืองเมืองนี้นะเว้ยคือเราแบบ ตัดสินเรื่องนี้เข้าใจปะเออแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่แค่กับฉีดยุงกับไปซ่อมไฟกับนู่นกับนี่อ่ะซึ่งหลายๆคนเนาะก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เออเราก็รู้สึกว่าเราเราพยายามจะดันบาร์สกไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะซึ่งมันก็จะเห็นความแตกต่างเนาะที่เราทำงานกันมาสามปีอะแล้วปีนี้มันก็พีคขึ้นไปอีกเนาะแล้วเราก็เข้าใจเรื่องงบประมาณมากขึ้นจนตอนนี้เรา เออเราเราก็มีความคาดหวังกับผู้ว่าและตัวสกเราเองและสกพรรคอื่นมากขึ้นเรื่อยๆเนาะในขณะที่เออต้องยอมรับว่าหลายๆคนอ่ะมันมันไม่มีการพัฒนาเลยไม่อ่านงบยังไงเจอปีแรกสุดปีสุดท้ายก็ไม่อ่านอ่ะเออคือเนี่ยก็เลยอยากฝากพี่น้องประชาชนนะว่าไอ้กรุงเทพโปร่งใสที่เราอยากเห็นอ่ะมันทำได้จริงๆแล้วมีข้าราชการน้ำดีอีกเยอะแยะมากมายเลยที่เขาอยากจะทำงานร่วมกับเราแต่ว่าตอนนี้เขาก็ถูกกดเอาไว้อยู่ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนอะแล้วด้วยเราก็ต้องยอมรับว่าผู้ว่าฝั่งผู้ว่าเองเนี่ยเขาไม่ไฟท์แล้วหลายอย่างเนี่ยเขาเบลมข้าราชการเนอะเขาโทษข้าราชการอ่ะเออเรารู้สึกว่ารอบหน้าเนี่ยอยากจะฝากพี่น้องประชาชนเนอะกลับไปดูสกที่เขตบ้านตัวเองเว้ยว่าทุกวันนี้ทำอะไรอยู่คือในห้องงบเนี่ยเขาทำตัวยังไงเขาพูดในสภาเนี่ยเขาพูดจายังไงเขาพูดจาเหยียดเพศเหยียดเชื้อชาติเหยียดอะไรอีกเยอะแยะมากมายเนอะแต่ว่ามันมันมันไม่มีคนดูอ่ะคือเนิร์ดมองว่าสกเหมือนเป็น fighter เว้ย คือสสมันจะคาบเขตคาบเกี่ยวเขตใช่ป่ะแต่สกคือแบบเป็นตัวแทนเขตคุณอ่ะสมมุติคุณบอกโหคุณมาจากบางซื่อแล้วสกบางซื่อโคตรห่วยอ่ะคืออายไหมอ่ะมันเหมือนแบบที่บางซื่อห่วยเพราะมี fighter ห่วยอ่ะเลือก character เล่นเกมอ่ะเออคือเราก็รู้สึกว่าแบบรอบหน้าอยากให้เออกลับไปดูสกตัวเองเนาะแล้วก็ดูตัวเลือกที่พรรคประชาชนจะส่งว่าเราเอา fighter เข้าไปขนาดไหนแล้วเราจะเริ่ม train กันเนอะจากโน้ตฮาวที่ดิฉันไปตกนรกมาเออสามสี่ปีเอามาสอนเนอะเออแล้วเราจะได้เออเก่งกันบินไปเลยตั้งแต่ปีหนึ่งอ่ะก็อยากฝากผู้ว่าของพรรคประชาชนด้วยที่เรากำลังจะเปิดตัวนะคะแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค